ณดินแดนแห่งหนึ่ง มีตำนานเล่าขานถึง Golden Tower หอคอยลึกลับที่ตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้า ว่ากันว่าผู้ที่สามารถพิชิตยอดหอคอยนี้ได้ จะได้รับขุมพลังแห่งทองคำพร้อมศักดิ์ศรีของนักรบผู้ไร้เทียมทาน แต่การขึ้นไปสู่จุดสูงสุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแต่ละชั้นของหอคอยถูกปกครองโดยเหล่าผู้พิทักษ์สุดโหด และที่ชั้นสูงสุด มีบอสในตำนานที่ยังไม่มีใครล้มมันลงได้ วันนี้แหละข้าจะเป็นผู้ท้าชิง ข้าจะนำทัพแมวสุดแกร่ง บุกฝ่าคลื่นศัตรูและก้าวขึ้นไปจุดสูงสุดของ Golden Tower เจ้าบอสแห่งหอคอย เจ้าจงเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ Let's go Let's go เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลุยปราสาททองกันเน่ Golden Tower ชั้น ห้าสิบ ชั้นสูงสุด โดยตัวละครที่มีก็มีไอเวนนี่นะ คุณลุง Master u r i e l นะครับ ซึ่งเป็นธาตุธรรมดานะเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่มันมีก็คือ Surge Attack ครับ Surge Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าวะ อ๋อไม่ หนึ่งร้อย เว้ย ถ้าเป็น Tower ธรรมดาเนี่ยน่าจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันเนี้ยไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามีติดนี่นะครับ Curse นะก็คือติดคำสาปใช่ไหม และตัวที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งครับ อ่า ไอหมอนี่ครับ ไอ้นกเหล็กนี่ครับ เพียวโกเนี่ย นี่มันสับแบบไม่เลี้ยงเลยนะน้องๆนะ ความสับของมันเนี่ยครับ แต่ว่ามันเป็น golden golden คืออะไรเวลาเราฆ่ามันเนี่ย เราจะได้ เอ่อ เยอะนะครับ เราจะได้เงินเยอะนะนั่นเองนะ แล้วก็ไอ้หมูฮิปโปนี่ก็หยุดเวลาใช่ไหม อ่า และที่น่ากลัวนะครับ น่ากลัวก็คือไอ้พวกนี้แหละ มันเป็นธาตุ เอ่อ เหล็กใช่ไหม เราต้องจัดตัวไปจัดการมันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องฆ่าเหล็ก ฆ่าเหล็กและกัน Surge Attack นะ นี่คือเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องไปเลือกตัวที่ก่อนอื่นครับ เราไปดูตัวกัน Surge Attack มีใครบ้างนะ Surge Attack ก็หมอนี่ก็ได้นะ โอ้ อื้อหือ จะเอาตัวนี้ไปก็เสียวตายตายตายแล้วก็จะเอาอยู่หรือเปล่า ฉันก็กลัวว่ามันจะเอาไม่อยู่นะสิ โอเค และทีมที่เราจัดลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เอ่อ มีแมวกำแพงนะครับ แล้วก็ Future Cat นะ อ่า ตัวนี้ Hoops นะครับ เอาไว้กัน เอ่อธาตุเหล็กใช่ไหมตัวนี้มันแช่แข็งได้นะครับแล้วก็จูราสสิกตัวนี้ก็ทำ critical damage นะครับ ตัวนี้ก็ slow นะตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโพไซดอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยุดธาตุเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวนี้ critical นะครับสามารถอัปเกรดอัตรา critical ได้ตัวนี้ ตัวเก่งของเราครับอิซานากินะครับตัว Legend Rare นะความสามารถคือสุดยอดนะครับแทงคนอื่นแรงหมดทุกอย่างนะครับนี่ครับแทงความแรงคือระดับ Instant Damage นั่นเองนะแถมยังมีไอตัวผีคอยดันออกด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีหอกสามัญนะตัวนี้นะครับ เอ่ออมิสตี้ลูซิเฟอร์นะครับลูซิเฟอร์นี่ก็คือกันธาตุเอ่อ ไม่ใช่กันธาตุกัน Surge Attack นะครับแล้วก็ Surge Attack ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็ ตัวนี้นะครับ Lords of Rune จาเกนโดจูเนียนะครับตัวนี้ก็อ่า มันมี knockback นะครับ knockback กับ strong นะครับ ทำธาตุธรรมดาแล้วก็กัน Surge Attack นะครับสำหรับไอ้บอสตัวนั้นนะแล้วก็มีพลัง Surge Attack ด้วยนะครับมา ไปดูกันว่าชุดนี้จะไหวไหมแต่เราต้องติดของให้ครบนะเว้ย ไม่ไหวนะถ้าติดของไม่ครบเนี่ยอาจจะเดี้ยงได้นะครับ เอ่อ อ่ะติดแม่งให้ครบทุกอย่างครับ มาลองดูซิว่าฉันจะไหวกับแกไหมนะไป เวน มาฮะ เฮ้ยอย่าไอ้นี่มันจะฉลาดเกินไปไว้ใช้มันทีหลัง นะครับเวลากดรัวๆนั้นไม่ทันมันนะ มาแล้วจ้า ไอเวนนี่มาแล้วเราต้องส่งเวลามาก่อน ส่งเวลามาก่อน ถ้าเราฆ่าไอ้พวกนี้ได้เนี่ยนะ โอ้โหเราจะได้ เราจะได้เพชรแบบ สุดยอดนะครับเพชรสุดยอด เอาใครไปก่อนดี เอาใครไปก่อนดี วันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เอาไว้กันนะ อ่ะ ฆ่า ฆ่า ฆ่าพวกมัน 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 อ่ะนี่ครับ knockback ป๊าบเฮ้ยโอ้โหเวน เฮ้ยลืมไปว่าไอ้นี่มันไม่กัน ไอ้นี่มันไม่กัน ไอ้นี่มันไม่กัน Surge Attack เวนละนิบหายละแทงแรงซะเปล่าครับแต่มันไม่กัน Surge Attack ว่ะ เวนละเว้ย นั่น ตายเลยไอ้บ้าไอ้ตัวนี้ไม่เหมาะฮะน้องๆแรงก็จริงนะ แต่มันไม่เหมาะว่ะ โอ้โหไม่เหมาะจริงๆด้วย ตัวนี้ยังจะดีกว่าเนี่ย แล้วค่าก็เอามาซะเยอะเชียว เออมานี่เฮ้ยตัวนี้เริ่มเอาอยู่ว่ะน้อง ตัวนี้เหมือนจะเอาอยู่ฮะดูดิ เอาว่ะ มาว่ะ เฮ้ยเริ่มได้เริ่มได้ เริ่มเอาอยู่มาโพไซดอน โพไซดอนช่วยด้วยโอ้โหมันมาแล้วว่ะโอ้โพไซดอนโพไซดอนเจอ Surge Attack ครับไม่ไหวว่ะ ชิบหายละ โพไซดอนเจอ Surge Attack โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห แต่มันจะกันไอ้นกอยู่หรือเปล่า กันให้อยู่ โอ้ย โดน slow ไหม slow ไหม โอ้โห เราจะตายก่อนนะเนี่ย ไอ้เนี่ย โอ้โห ไม่ติดขี้ว่ะ ชิบหาย <laughs> ตายแล้วกู ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ โอ้โห มันมีตัวที่ไม่เหมาะว่ะ ตัวที่ไม่เหมาะเลยอะ เวนจริงๆ อีซังอัน อีซังอันนี้ครับ โอ้โห แล้วไอ้นกมันรอดด้วยอะ ชี้หายจริงว่ะ โอ้ เรียบร้อย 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 ไอ้เหี้ยเอาไปแดก โอ้โห ทำไมอยู่อ่ะ โอ้ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเก้า อะไรกันนี่ มันต้องมีอะไรที่ผิดพลาดแน่นอนเลย ไอ้หมอนี่ทำไมเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มาสเตอร์ยูเรียลส์ มันก็แค่ยิงพลัง Surge Attack ตลอด ซึ่งพอมันเข้ามาใกล้มันยิ่งใส่แบบรัวๆ ไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาเป็นบอสที่สุดยอด ฉันจะเปลี่ยนใหม่ เอาละ โอเค จริงๆแล้วตัวที่อันตรายจริงๆนั้นไม่น่าจะใช่ไอ้พวกธาตุเหล็กหรอก เราสามารถที่จะใช้พวกมันเป็นเกราะกำบังได้ เพราะไอ้พวกเวนนี่ พลังโจมตี damage มันต่ำมาก เราใช้ตัวอึดอึดถึกถึกทนทน แล้วก็ตัวที่ป้องกัน Surge Attack ได้ และตัวระยะไกลดีกว่า แล้วพวกนี้ก็คือการ Surge Attack ฮะ ตัวหาอะไรก็ได้ นี่โจมตีไกลนะ เป็นอาคุไม่ได้เกี่ยวกับอาคุเลยนะ เอ่อ คูเรียนี่ก็จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก แต่โจมตีแรงเฉย ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญอีกหนึ่งตัว Cyberpunk Cat ตัวนี้ไว้ slow ดีมากใช้ดีตัวนี้ อืม อัปเกรดแล้วแต่จะอัพแล้วกัน <laughs> และอีกตัวหนึ่งถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรตัวเนี้ย อืม โจมตีรุนแรงกับธาตุนันก็คือเอาไว้โจมตีไอเวนนั่นแหละนะ ไม่ ไม่ติดหยุดเวลาก็กันไอฮิปโปได้นะ กัน Surge Attack แต่ไม่ได้ เอ้ย ไม่กันเว็บแต่ไม่กัน Surge Attack นั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ คีย์ครับ จริงๆแล้วตัวเนี้ยโคตรสำคัญเลยนะ เพราะว่ามันมีพลัง knockback ครับ และมันกัน Surge Attack ตัวเนี้ยแทบจะเอาหัวหน้าอยู่เลยนะ เออ แต่ว่าเราก็ต้องอัพเลเวลให้เขาเยอะๆหน่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปลุยอีกทีนึง จัดทีมแบบนี้ เราลองไปลุยกับไอ้เวนนั่นดูซิว่าฉันจะสามารถกำราบมันได้หรือเปล่า ไปลุยกันเลย มาแล้วนะ มันโผล่หน้ามาแล้วนะ เอาละทีนี้เราจะปล่อยลูกน้องของเราออกไป แต่รอแป๊บหนึ่ง ยัง ยังหรอก ให้มันเดินเข้ามา ให้มันเดินเข้ามาในระยะนี่ปล่อยตัวนี้ออกไปเลย เราจะไม่ฆ่านะ ครั้งนี้เรามาแปลก เราจะไม่ฆ่าไอ้งูตัวหน้า ปกติเราจะฆ่ามันใช่ไหม เราจะใช้มันนี่แหละ เป็นตัวกำบัง อืม ไอ้งูนี่มันไม่โจมตีแรง เอาละ เอาตัวออกมา เอาตัวละครที่ป้องกันดีๆออกมา โจมตีระยะไกล โดยเฉพาะไอ้แว่น นี่ ไอ้นักสืบ นักสืบก็โจมตีระยะไกลเห็นไหม จูเนียร์ฮะ เขาสามารถโจมตี knockback ได้นี่เห็นไหม เข้ามาใกล้เราไม่ได้เลยทีนี้ นี่ แล้วก็ส่งไซเบอร์พัง แล้วก็แมวเงานะ กัน Surge Attack ไม่ต้องกลัวทีนี้ ไม่ต้องกลัว ฉันไม่โดน Surge Attack อยู่แล้ว นี่ พอเราฆ่าตายแล้วเราก็จะได้เงินมาค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ พองูมันบังเนี่ย มันก็จะทำอะไรเราไม่ถึงนะ เห็นไหม ไอ้ Surge Attack มันยิงไม่ถึงแล้ว เพราะว่ามันมีระยะ มันต้องเดินมาใกล้ๆจริงๆ มันถึงจะยิงได้ แต่พอมันมีงูบังอยู่เนี่ย เออ ไอ้งูเหล็กเนี่ย ให้มันบังไป เออ ให้มันซัดเราไป เราไม่เป็นไรหรอก มันโจมตีเบา แต่เรามีตัวโจมตีข้างหลังที่เป็นระยะไกล แล้วก็สร้างออกมาเรื่อยๆฮะ ตัวโจมตีระยะไกลทั้งนั้นนะ พอมันเดินมาไม่ถึงเราเนี่ย นี่ เห็นไหม มันโดนแล้วครับ มันนิ่งไปแล้วนะ เพราะมันโดนตัวข้างหลังอะ ไซเบอร์พังยิงใส่อยู่ เอาละ แล้วพอไอ้นกพวกเวนนี่มานะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องฆ่ามันฮะ ไม่ต้องฆ่ามัน เนี่ย แค่เจอพลังแค่นี้มันก็กระเด้งกระดอนแล้ว ไม่ต้องเอาตัว เอ่อ ที่โจมตีธาตุเหล็กหรือว่า critical นะ มันก็ตายฮะ เห็นไหม โอ้โห เราไปพยายามเอาตัวโจมตีพวก critical มา ทำให้เราเองเนี่ยลำบากใจนะ เออ เนี่ย ใช้พวกนี้โจมตีก็สำเร็จแล้ว สบายสบาย สักพักเนี่ยพอเรามีเงินเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็ปล่อยเอาเลยครับ มังกรนะ เออ มังกรบาฮามัสนะครับ ซัดมันเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะดีๆครับ มาแล้วเงินมาแล้ว เอาไซเบอร์พังออกมาอีกตัวนึง นี่ ทีนี้แหละ โอ้โห มันดิ้นไม่ออกนะฮะ เอาเลยเตรียมตัวนะ เราจะปล่อยแล้วนะ ปล่อยไปแล้ว ฮึบ ปาบ มันโจมตีข้างหน้า แต่ว่ามันโดน explosion นะครับ มันจะดีดไปข้างหลังนะ เห็นไหม พลังระเบิดเราดีดไปข้างหลัง เห็นไหม ต่อยแม่ง นี่ฮะ โดนแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เรียบร้อย ศูนย์สลายครับ <laughs> เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ผิดจังหวะแล้ว เห็นไหมน้องๆ เสียจังหวะ ไอ้มังกรนี่มาทำเสียจังหวะครับ แต่ แต่ แต่เรายังมีตัวข้างหลังอยู่นะ โอ้ เกือบซวยฮะ เกือบซวย หยุดไว้ก่อน หยุดมันไว้ ป้าบ นี่ หยุดมันไว้ มีอะไร หยุดทุกอย่าง อื้อหือ อย่าให้เข้าระยะมันครับ เมื่อไหร่เข้าระยะมันเราตายแค่นั้นแหละนะ ไอ้นี่มันจะปล่อยรัวๆเลยแหละ เอาตัวโจมตีระยะไกลมา โจมตีคลื่นมาเลยครับ นี่เอาละทีนี้สบายแล้ว น้องสบาย เรียบร้อย เรียบร้อย เอาละปล่อยคลิปตัว critical มาแล้วครับทีนี้ปล่อยได้ทุกอย่างแล้วซัดมัน อือหือ มาเลยพระเอก รถไฟฟ้ามาหานะเธอ <laughs> มาแล้ว เอาละและแล้วในที่สุด ปราสาทแห่งนี้ ฉันก็สามารถทำลายมันลงได้ และแล้วนี่คือการโจมตีสุดท้าย บอสแห่ง Golden Tower ได้พ่ายแพ้ลงแล้ว ภารกิจที่ยากที่สุดกลับกลายเป็นประวัติศาสตร์ ข้าได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของ Golden Tower และคว้าชัยชนะมาครอง โอ้ยน้องๆ ในที่สุดครับก็จบสักทีนะ บอกเลยครับว่างานนี้เหนื่อยสุดๆ แต่ก็คุ้มค่ามากนะครับ จากที่พี่จิ๊บได้ไต่ขึ้นมาตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งนะเออแต่ว่าถ้าเราถ่ายตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะใช้เวลาเยอะนะครับ พี่จิ๊บก็เลยมาทำที่ชั้น ห้าสิบ เลยทีเดียวนะ แล้วก็เอาล่ะ ใครนะครับที่กำลังลุย Golden Tower นะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเลยนะครับ อีก สองสาม วันเองนะ ก็สู้ๆต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆที่มาถึงชั้น ห้าสิบ นะครับ เออจะได้ลุยบอสอย่างสบายใจนะ รู้วิธีนะครับ ไม่ต้องไปกำจัดไอ้พวกธาตุเหล็กนะ ใช้มันบังนะครับ นั่นแหละคือ key ของเอ่อด่านนี้ แล้วก็ใช้ตัวกัน Surge Attack นะครับ เอาล่ะ ใครปีนถึงชั้นไหนแล้วครับ มาคอมเมนต์หน่อยนะ แล้วก็เรามาเจอกันในการผจญภัยครั้งหน้าต่อไปครับ กับ The Battle Cat นะครับผม วันนี้ข้าน้อยต้องขอตัวไปพักก่อนละ แล้วคลิปหน้ากลับมาติดตามกันครับสำหรับซีรีส์ The Battle Cat นะครับ แล้วก็เกม Spunky Incredibox อีกหลายๆเกมเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ